มาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ส่งลูกพริกแดงครับเช้านี้ครับ บ้านโนนสะอาด ตำบล ตำบลหยังก็แม่ ขอไหลเนาะ อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคามครับ ส่งลูกพริกแดงครับเช้านี้ครับ นี่ส่งคุณแม่ละมุนเนาะ คุณแม่ละมุนครับ ผู้โชคดีเด้อครับ เด้อนี่กับบ้านเพิ่นครับคอกงัวอยู่ด้านใน มีตัวเดียวเนาะแม่เนาะเดี๋ยวจังหาหมูเพิ่นมาใส่อีก นี่ลูกพริกแดงครับส่งเรียบร้อย หญ้าบ่อึด หญ้าหลายแห้ง ทำเลก็ดีแห้งหมองเลี้ยงงัว พุ่นเลี้ยงงัวอยู่กลางน้ำก็มีพี่น้อง พุ่นเห็นบ่โอ้ทำเลดีแห้ง ส่งเรียบร้อยคอกอยู่นี่บ่แม่ โอ้ มีตัวเดียว มาหอดแต่เช้าครับสองโมงสี่สามโมงแล้ว อันนี้ก็ หมาแสนรู้ครับ <laughs> หมาพันธุ์วันนี้ครับ อุ้ยขนครับ อาบน้ำให้อย่างดีได้รุ่นนี้เนาะ
หามาย้ายยักตัวย้ายมันมีตัวเดียวพอดีพอดีได้เป็นคู่กัน
โอ้เดี๋ยวหามาอีกก่อน
ได้อยู่
พี่เบิ่งทำเลครับ โอ้หญ้าหลายแห้ง บริเวณรอบๆส่งเรียบร้อยครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ
ว่าอยากได้ เปิดเห็นหมู่บ้านอยู่เด้
<laughs> เบิ่งเบิ่งเรื่อยบ่แม่
เบิ่งซุมื้อ
โอ้ยเบิ่งสุกมือได้คุณแม่ เอฟ ซี ของแท้ได้นี่
เออเบิ่งซุมื้อ
คุณแม่ละมุนครับพี่น้องครับ ก็เลยตัดสินใจเอากระเป๋าตึงครับ ลูกพริกแดงครับ นี่ บ่มีหมูหาหมูมาให้แล้วคนนี้หมูใครดอกมีหมูอยู่ครับหมูทำเลก็เลี้ยงดีแห้งทำเลครับทำเลดีแห้ง หญ้าก็บ่อึดหญ้าก็บ่อึดติดถนนเลย นี่ ไอคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับเดี๋ยวสิเดินทางกลับก่อนครับ สิไปหาพ่อว่านต่อครับบัดนี้ครับส่งเรียบร้อยครับช่วงเช้า วันที่สามแล้ว สามหรือสี่แล้วมื้อนี้ สวัสดีครับผม นี่ เรียบร้อยครับ